กาสบายดีซาลาเทลรนะ์ในการตัดผมสุคนเนาะมือในสมาร,รีวิวหา่านเพียนตัดผมทรายว่างูประมาณเหตุหา่านเบิดไปทนะ่ารเนาะว่าประเทศทานาน่เบิดไปลายบอเนาะมันสิมันต้องรีวิวห่านตัดผมเพื่อนว่าปรนเทดลงทุนเหตดหา่านเนี่เบิดได้สำเลยเนาะอันนี้ทานตัดผมมีงบต้องมีงบลายนะนะบ, 1, 000, บาอย่า, 3, 000, ตานตนะัดผมเนาะจริงๆเราต้องมีงบลายเนาะมีงบหนึ่งหมื่นบาทด้วยว่าสามล้านต้านบอในน้อยเนาะสม่าที่านตัดผมไหลเนาะ ประมาณนี้เนาะต้องหัดต้องเฮ็ดเองได้เฮ็ดเฮ็ดเองเป็นเบื้อทุย่างเนยอันนี้ก็บสิบหัเฮ็ดเองเนาะอันนี้สั่งก็เจ้าเฮ็ดเอาเองเนาะสั่งก็เจ้าพิมพ์มานนะเข้าเบื้อเฮ็ดเองเข้าอีตโมเปงโมเปงเนาะอันนี้เข้าจีเฮ็ดเองพวกนี้เนาะพวกมาธาสีเองนี่นะประมาณเข้าเฮ็ดเองหลายเนาะตัวนี้เข้าสีเองหมดได้เนาะก็ดสิบโมบอขาวเนาะก็ดสิบบัวอะไรเหยียดรองไรเบยียดเบือย่างเนาะก็ดสิบโมบอขาวๆไว้ยันทานเข้าไว้ยันทานต้องใส่ทุนหลายเนาะใส่ทุ่นหนึ่งเม ถ้าเป็นเงินดาวตอนนี้มันขึ้นในกันะช่ไมาณสามด่านสองแสนเนาะเงินไทยมันขึ้นเนาะอันนี้กเสษตเองเนาะทาสีเองเดีแต่ถ้าใเ,เองเป็นข้าต้องผู้ไรอยากมีทุนหนึ่งหมื่น 100, บาทว่าเฮ็ดเฮ็ดลายบกต้องบบตรงจ้าง้างเนาะเงื่อนจำนี่ย้าต้องถ้าต้องเฮ็ดเองเ้าบโบจ่าง้างแล้วข้าจ้าง้างเงินหนึ่งหมื่นบาทโอ้จะจ้างสร้างกับจะจ้าง้ 1, า,จจาง,างกับ,จจกบ,บพ่อแล้วเนาะอันนี้ข,นนข้าวเฮ็ตเองเนาะเฮ็ต เคยก่อสร้างมาแน่กับมาเห็ดเคยก่อสร้างมากกับโบ่โบเลเป็นซางหรอกแต่กับพ่อเห็ดพ่อเห็ดลายนั่นน่ะเห็ดกระหมาอกําหนองฮ่อนแห็ดมีพอซอยแน่มีหนองซอยแน่นั่นแหละกระดำบุ้งร้ามันนั่งนักตัวตัดพวตัดล้างข้างสีบ่อเฮาเฮาเห็ดอีกผู้เดียวว่าไรเฮาก็ให้ยอายให้หนองมาซอยเนาะหรือว่าพวกกอเนี่ยเฮาเฮาบโบเลเฮ้าโบเลเข้าบริหารหรือหนองมากอก็ได้เฮากอเนาะกอออมเบิอดมาเข้าจังเฮ้าจังให้เพิ่นมาซอยตัดล้างข้า พวก Dante, บอกอ่ะเจโกเองบอกเองเนาะคือว่าพวกเสาสิพวกห้าเทเสาสิเนาะเข้าเ็พชรโบรผู้เดียวเขาก็หฮ้าเออยน้องเออยน้องนะมาซอยเนาะซื้อน้ำสมน้ำหวานเนี่ยมันกินเนาะเขาก็ต้องนี้เขาก็ต้องหาเพื่นเนาะอันนี้ก็ท่าสีเพ็ดเองเบินเนาะอันนี้เขาจำเป็นเขาต้องเพ็ดเองมังยางเข้องเพ็ดเองแน่มังยางก็หาเออยน้องแน่นนะเนาะผู้จ้างสร้างขนาดเครื่องสีก็สีเพ็ดเองเนาะพวกเทพเพื่นก็บฮหาไอ้น้องไอ้น้องเขาเนี่ย ที่ห้าโห้จ้าเขาก่แต่ละคนสองคนมาก็มาซอยกันไปเนาะซอยถอยเทซอยยางกันอ่ะเพราะว่ามันมันหนักในเขาก่นเหมือนมันมาซอยมาหยงคือทาสีผลนี่แต่เตเองเนาะใหม่ที่เ้าเศษใหม่ที่เ้าถิ่มแล้วนั่นละเซ็ใหม่ที่เ้าถิ่มเขากับมาตัดตัดตัดทํามาทาสีเ็ตเองเนาะจย่างันแปลกแปลกตาเขาเนาะอันนี้อันนี้เองเนาะพันล่มก็พันล่มกับโบสือมาแพงเนาะพันล่มสือมาก แสนหาแสนหาเงินเงินดาวเนาะแสนหาแสนหาสิพันเกียเนาะทันกระซีอยู่ในงบประมาณในการเดบิวตมเนี่ยพาลมอยู่ในงบประมาณหนึ่งหมื่นบาทด้วยกันเนี่ยปกเล็กโปรยังสื่อแต่ในงบประมาณกันกันเนาะสังกระซีสังกระซีสังกระซีถามว่าเบิร์ตปจักแผนเนาะห้านี่มันคว่ำคว่ำกวงเนยสามเมตรหาคว่ำยาวสามเมตรเนาะสังกระซีสีใสสีใสประมาณผู้ดี ชิพก็แพเนาะยัง่ะต่อกันยังะอะแปดแทนแปดแทนบวกอะไรพวกนี้ชิพก็แพนเนะาะภาสีซื้อมากมันไปพันกบบว่าบาทตั้งซื้อตั้งกาสีพันหนึ่งเนี่ยเงินเงื่อนบาทเขื้นท้องกับขึ้นตามเนาะอันนี้ก็คือท่าสีเหตุเองเนาะท่าสีอย่างนั้นแปลกตาไปนสนามบอลเนาะอย่างนั้นแปลกตาคนอื่นเขาคนอื่นมาก,ก,กเขาแต่แหนมเอองานไหนมันมีสีสันแปลกตาพวกบางที่ลูกค้าว่านางรอตัดผมเนาะแต่เขาแหนมหาแหนมเนียนา่ะเนี่ยเขาก็เป็นคน เป็นคนดล่าเนาะก็จะมีทุนเล่า,ลาอยู่บนหัวนะมันสาเนาะอันนี้บพรท่นมีงบโตเนี่ยเพรท่นมีงบเนาะก็เลือกสื่อเก้าอี้เก้าอี้ตัดผม,มตั้งอันเนี้ยเสือมาสามชิมาพันเนาะมาเห็ดเขาท่านมีทุนเนาะเขาเห็ดไปก่อนอันนี้ใหม่เศษเศษใหม่เก่าๆอันเนี้ยเศษใหม่เก่าๆเขามาตัดเขาไม่ต่อยมันขึ้นสูงขึ้นบริเวณบริเวณเพื่อยยังตัวนี้เนาะเน,นี่ยบริเวณเพื่อยยังเนาะเห็ดได้แบบแบบหายมันสูงขึ้นหนาปกฤฤฤติตั้งมันต่ำเนาะ ในตังนี่มันสีดำมั้เนาะมันก็สีดำมันอ่ะแต่เลื่อต่อให้มันเขื่อนไม้นึ่งต่อยมันเขื่อนมันสูงเวลาเท่าตัดเท่าก็คอยกับบอสูงเราคอยสูงสูงแมตเจ็ดเจ็ดสิบสองเนาะออันแต่มันเตะกัเลยต่อขึ้นน้ำมัสูงอันนี้อุปกรณ์ถ้าพวเท่าบอลร่วมไปเนยงบเนาะผู้กณอตัดผมบอลร่วมในยงบไปเนาะบางคนที่อันมาตัดผมมาร้วยที่นตัดผมมาเป็นซางมาหลายปีเองสิเนาะสองสามปีสี่ห้าปีวอ บาคนกับสื่อร้ายึืนร้ายคืนอ่ะจริงๆเราเขาย่านมาที่นี่เขาจะมีตรงตรงเินหน่อยอันหนึ่งหน้าปบตเตอรี่หน่อยอันหนึ่งแบตเตอรี่ใหญ่ตัวหนึ่งวีกันไกลกระบอกกระบอกสีน,น้ำแต่ก็ไรบาผมมันมีมาเนาะบากคุ้มพื้นหนึ่งอันนี้ก็กระจกกับสียด้มมาในงบ,งบงบหนึ่งหมื่นบาทเลยกันเด้ออันนี้กระจกซื้อมาซื้อมาแสานแปดเนาะอันนี้โบร่วมโบร่วมขอบเลยขอบนี่เฮ็ดเองเนาะนี่ซื้อตะแพร่นี่แผ่นนี่เจ็ดสิบคูณหกสิบเนาะ อันนี้ก็ไม่เห็ดไม่ขอมาเองไม,นะม,ม,ม่ทาสีมาเองเนาะมันเป็นมันสีมีกระจกเดียวๆดีไม่เล้ยวบานข่อยโบกขึ้นยุทายเพิ่อนท่ายันสีมีขอมาขอมาในเห็ดเองนะครับติดขอมาเองนะอันนี้ก็สีทาสีเองเบืนะ้อนั่นแหละเป็นคนมักสีสันหันั้แปลกตาติดคนแบบมักขี่จักรยานแบบมันอันนั้นปร้ายขี่รถผ่านไปผ่านมาเพราะมันแปลกตา,นนบบากรนะสิประมาณนี้เนาะอันนี้ก็สิป,ปูเองนะนั่นแหละปูฟ้าวแน่ ฟูฝาวยังไมันมันกักดนนสีไม่ลอยลอยแตกลอยยังเนาะมันจะไม่ลอยแตกเพราะว่าฝาวในเห็ดกระสิบ,บดีแน่นต่ห้อยเขาอนี่เนาะมันก็ดจะมีหมองโกนหมองยางแน่นน,นะนี่คือหมอนโกนถ้าเป็นหมองยางหมองยางในี่ยกัดสีแตกเพิังไงแตอันนี้ถ้าเป็นหมอง,งานางมันก็บบุคลาแตกเนาะฝาวเย็ดเองนะเห็ดหมองนางเนาะกัดสิร่องไปเบิ่งข้างนอกเนาะมันเป็นอย่างไรเนาะวันใหญ่บ่อข้างนอกภานในก็จะเป็นเป็นปั๊มน้ำมันเนะาะหั่นคอจีพีกับปั่มน้ำมัน p v วออยเนาะ ห่างกันสามสิบเมตรเดงอันนี้เวลาเวลาเปิดเวลาปิดเนาะปิดเปิดเปิดเจ็ดโมงปิดกับเจ็ดโมงแต่เป็นสิบเก่านาฬิกาเนะาะคำเวลาไทยเหมือนกับสิบเก่าเนื้อวันถูกเนาะอันนี้มองเนี่ยก็สีวา่างเปล่าเนาะว่าสีหายห้เมียพ,ย,ยพันเห็ดห่านขายน้ำปันน้ำแข็งใสเนาะว่าสียห้ยันเห็ดกอนนี่หาเงินก่อนเก็บเงินคอยเห็ดไปนน่ะฮะผมมิทุนเน่ยอะไรโตดรัดผมเนยกับนี่ไม่ญี่ปุ่นอ่ะไม่กองเนี่ยวัดสีไม่งเห็ด เขาว่าสิเห็ดเมียอพันเห็ดหาแข้งสายโพไแบบด้ได้หน่อยได้เก็บหมอยเก็บซิฟไปนะพวกมีได้หลายดีก่รบันยูเซือสายมนันเห็ดอันนี้มันก็เสียวางเปล่าเสียปลูกต้นใหม่ปลกประมาณจะจกปีหลังจะไงก็ได้ปลูกต้นมะม่วงมะม่วงกุ๊บบริสุ้เนาะอันนี้ก็เสียหาเนาะประมาณนี้เนาะหาเนาะฟังในบ่บโกเกี่ยวกับงบประมาณหนึ่งหมื่นเนาะอันนี้สิต่อมาเองนาาเนะาะต่อมาเจ็ดแสนบอนกเห็ดของน,อน้นองนอนว่าข้าวโพดมีเกลือน่ะนะยังมาคอยคอยก็นั่งแบบ ไรขบข้อไม้สากลังสางขบข้อไม้กับวิ่งเยื่นใส่เฮ็ดของนอนไปก่อนตันนี้กัดเฮ็ดขบสาวของข้อไม้กับเฮ็ดนังเสียใบกอนมีเงินไม่ทำแบบว่าเสือเทือนนั่นแหละพอเสือเทือนมองมองใบตันตะปำต้นรูทิมแบบกับเสือเทือนมองขังเล่าขังเล่าเขาเนาะอันนี้ปลูกตัวกินเองเนาะกับว่าสิมีเงินไม่ทองเสือเทือนเสือเทือนเนื้อสั้นเดี๋ยวก็ข้างหน้าสาวขบข้อไม้เขาจะมีเยื่นกันตอนนในกับยุนนพน้ำแมนอันเด่ะ นุ่นโปและแมวจักรผมเขาท่นมีเครื่อนนะก็วัดสิตกแรงตกะยังวัดสิไอ้ผ้ามีดมันมาอยู่เนี่ยพรสาวมัมอยู่บาทเนะเาะอันนี้ก็กับผมมียังหลายเนาะผุณได้มาผ่านไปทานมากับมาตัดหรือว่าแบตตัดผมหรือว่าแบตทักท้ายกันกระดัเด้อห้านี่อยู่ถนน,นถนน,นมาเล็กที่สามบ้านน้มผัดเมืองโค้งแข้งจัำบัสซักเนาะ